เฮล lo สบายดีทุกคนวันนี้ก็ประวัติสิลนลงนครหลวงเวียงจันทร์ตอนนี้ก็ก็เ,เดินทางออกบ้านมามาทารถไฟเนาะตอนนี้เากอ็อยู่สถานีรถไฟถ้ารถไฟแป๊บหนึ่งได้เวลาออกเข้าของขึ้นรถไฟแล้ววันนี้เนะเาะเาจะเดินทางต่างแต่มส่ไป อดนครลงวิ่งจันเนาะเพราะว่าเขาเดินทางมาก็ไก่เติบแล้วออกฟูงสลีมามันก็ประมาณหาหกชั่วโมงเลยทุกคนเนาะเป็นแนวใดกาสิภาทุกคนรับสวมคลิปนี้เนาะตอนนี้ก็รถไฟก็ได้ออกเดินทางแล้วนะ พอเดินทางมาประมาณนึงก็จะเห็นบ้านแล้วก็ทุ่งนานเป็นตาอ่อนซ่อนด้เนาะทุกคนงามแห้งจะเห็นลากลายภาพธรรมชาติเพราะว่าตั้งแต่เกิดบอเคยลงมาเวียงเนาะบอเคยลงนะงลงารอนุ่งจักจักเธอมันอาจจะเป็นครั้งแรก ิวตนะตอนนี้เราก็ได้มาหอดนักครลงวิ่งจันทร์ ป้าขนลายเติอบนะทุกคนสุดยอดตอนนี้ก็ออกอย่างไปจากสถานีรถไฟเนาะจะไปทาอายอยู่นอกนกคนตอนนี้ก็ยังทาอายอยู่นะพอหมอดห้อง เนาะเพราะว่าสไตล์ของเขาก็คือการถ่ายคลิปเห็ mm ุค hmm. ลิปเนาะมาฮอดไอ้ก็เป็น mm hmm. เขาเป็นมือกล้อง mm hmm. นักถ่ายภาพมืออาชีพเนาะ mm hmm. เขาก็จะมาแนะนำเครื่อง mm hmm. กล้องที่เขาถ่ายคลิปเนาะมันเป็นแบบมืออาชีพเลยเนาะทุกคน พอตอนเ้าออกมาเา,า,าก็จะมาย่างเล่นแวะเบ่งเพินอายเพิอน,นอายมันจะมีอย่างเดียวเพราะว่าเขาก็ไ่เคยมาเห็นจากเธอโอ้จะมีหมาน้อยอนะฮะอิเล่ทุกคนาพาทุกคนมาเบื่องรอบๆเพื่อนออก็จะประมาณนี้นะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเข้ามาเบืองในมีกระตนุนมีหลากหลายเนียเน่ยเกี่ยวกับการไทุบฮ่ามีเครื่องไทยหุบหลากหลายอันที่เฮา,าเคยพบเคยเจอจากเทือเนอะทุกคนกจะมีตำลาปึ้มเกี่ยวกับกองโทรศัพท์จะมีสุดเครื่องแบบใส่ พื่ไปงานดองบอ,อยังเพื่อไปถ่ายภาพน,นี้มาเบื้องเฮือนขัวก็จะมีโมเหต่ตกระปุหลักหลายอันอมอมมหมักไมเจ็บเสียบขงกินเต็ม ก็จะพาทุกคนเบอรงห้องนอนห,อห้อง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 อผักนี่แหละเปิดเข้ามาก็จะมีเครื่องเตงนะเตงตหาหีนอาประลักทุกคนนี่เครื่องเต่ง,ตงนะสําสหรับผู้หญิงนะจะมีกระตอกกระตุนอีกอย่างต่างๆกนวะอนนอนหอาวนันนะี้นี่ก็จะเป็นบอลเฮดวิกของอายจะมีคอมแล้วก็มีเมา มีเป็นพิมพ์เนาะมีค่าต่างก้องอย่างผัดลมวอเอ้ยมีตังแบบเมื่ออาชีพเขาเห็นเวี่ยกเนาะอันนี้ก็เป็นสภาพตอนไอเห็นเวี่เนาะแล้วก็จะเป็นเอวยอันนี้ก็จะพาทุกคน งานแล้วบัดนี่เตงโตไอเตงโตให้ป้าสุดยอดทุกคนมาเขาก็จัดไปเบื้องเพราะว่าไอว่าสิไปงานไอก็เลยบอกให้เตงโตบาน,นอกเกินไปแล้วน้องบอกเตงโตแบบทันสมัยน้อยนึงเขาก็จัดไปรดแล้ว,ลวเพราะว่าไอเป็นคนแนะนำดิเขาก็ต้องเห็ุไป หลอบอหลอบลอบจักเขาคนคี้ไล่ยอยู่แล้ว <c oughs> น่าอาประลักเว้ย <c oughs> ตัดภาพมาอันนี้ก็เป็นสภาพียวเ,เต้งโตสำเร็จแล้วนะทุกคนมะมารอจัดด้วยเบิ้งซ้ายเบิ้งขวาแล้วบบดน,นี้ออคือผีคือเกาอกาันนี้ก็อายจัดไปแล้ว ว้าจันี่โบตอนแรกเข้าสุดบือมืออาชีพเนะาะเขาถ่ายภาพอันนี้ก็ก่อนสิบไปไอายเป็นคนดูมันอดทนต้องเป็นลิเกือมาก,กอ่อ่าออกมาแล้วบาทนี้ตอนแรงอันนี้จะเป็นตอนแรงอายออกมา สิพาไปเบิ่งงาตอนนี้ก็ยังติดไฟแดงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวอ้สิพาไปกินเค้านะว้าวกินเฟื้อนะทุกคนพอกินเฟือเสร็จเขาก็ขับรถมาตอมาอยู่ที่ผับจับกล้องมาแล้วบาดนี้ ว้าทุกปธรรมดามันจะมีสองคนเนาะอายแล้วก็มูของอายเนาะ,ะแบบมืออาชีพเลยไทยหุ้ ตือบนะทุกคนตาจนลอยเบิดดอ้ยบอยไว้ทุกคน,จ,น,นะกคนจะมากินข้าวนะทุกคนเพราะว่าพี่น้องของอายอัน,นเขาเกิดลูกใหม่แล้วก็ทองบอกไปกินขานะ้าวน่ะก็เลยลงไปกินขา้าว